แต่ปัจจุบันนี้คนรุ่นหลังได้ฟังอาจจะแสลงใจ โบราณว่าไปแก้ผ้าซิ่นในวัด คืออะไร ในวัดนั้นมีคัมภีร์มีใบลาน คำจารึกในสมุดข่อยเป็นต้น และ สิ่งที่ห่อหุ้มนั้นเป็นผ้าซิ่น ขออภัย คณะพระสงฆ์เคยเคยเคยเห็นไหม เคยดูนะ ไปพิพิธภัณฑ์ คัมภีร์ใบลานเป็นต้นจะห่อด้วยผ้าซิ่น ผ้าซิ่นนั้นเป็น ผ้าที่ทอจากวัตถุอะไร เข้าใจว่าทางนี้คงจะทราบนะ หลายชนิด เอาเป็นว่าเป็นผ้าเป็นด้าย ห่อ พอไปแก้ผ้าซิ่นก็คือ แก้ผ้าห่อคัมภีร์ เหมือนปัจจุบันนี้ ใบลานก็ต้องมีคัมภีร์ครับ และ ได้ไปศึกษา สมัยเก่านั้นพระเป็นผู้สอนเป็นสำคัญ พระเป็นผู้สอน สอนอะไรบ้าง วิชาต่างๆ ทุกชนิด ถ้าจะว่าไปก็ อาจจะเป็นขุนศึกต่างๆในสมัยครั้งโบราณมีวิชามาก พอแก่ตัวไปท่านก็บวช นะบวชก็อยู่ในวัดก็คิดถึงสามารถปราบข้าศึกได้ วิชาต่างๆวิชาเชิงประพันธ์การขับร้องอยู่ในวัดทางนั้น พระเป็นผู้สอน นะ แล้วก็สืบมาต่อมาสายน้ำเปลี่ยนใจปลากาลเวลาเปลี่ยนใจผู้คน ทุกอย่างไม่ทันคนอาจจะมีความเปลี่ยนแปลงจริงดังว่า ยุคสมัยเปลี่ยนไป นะต่อมาก็มีโรงเรียนขึ้นมาในวัดบ้างอย่างโน้นบ้างแต่ก็ดีนะ อย่างไรก็ตาม พอมาในยุคหนึ่ง คนมักจะไม่ค่อยเห็นความสำคัญของพระ ที่จะเป็นเป็นครูสอน แม้กระทั่งโรงเรียนต่างๆพอมีชื่อว่าโรงเรียนวัดนั้นวัดนี้ก็ดู รู้สึกว่าไม่ค่อยภูมิใจนะ จริงหรือไม่ คิดกันดี และต่อมาเป็นไงครับการศึกษานะ โรงเรียนไม่มีพระเป็นผู้สอนนะครับ พระเป็นผู้สอน ทีนี้ ในการสอนทุกสิ่งทุกอย่าง บางทีก็ทันสมัยบางทีไม่ทันสมัยจนกระทั่งมาถึงปัจจุบันนี้ เมื่อก่อนเมื่อยี่สิบ สามสิบ สี่สิบปีก่อนเนี่ย พระสงฆ์โดยสมภารเจ้าวัด สมภารเจ้าวัด อาจารย์ว่าอย่างนั้นเป็นผู้สอน สมภารเจ้าวัด ในส่วนพระปริยัติธรรม พระสอน สอนก็สอนด้วยใจอาสาจิตศรัทธาผู้ศึกษาก็ศรัทธาที่จะ และที่จะเรียน ก็อย่างว่าแล้วนะก็เปลี่ยนไป จนกระทั่งปัจจุบันนี้ มีโรงเรียนเป็นหลักเป็นฐาน แต่ก็ยังไม่มั่นคง จนกระทั่งมาในปัจจุบันนี้ ค่อนข้างจะมั่นคงแล้วเพราะ องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในรัชกาลปัจจุบันนี้พระองค์ผู้ทรงคุณอันประเสริฐ พระองค์ศรัทธาในพระพุทธศาสนาอย่าง มาก ล้น จึงมีบรมราชโองการดำรัสตรัสสั่งให้ประกาศและ ให้คณะ ข้าราชการ กล่าวกันว่า
จักหน่อยสิบ่ได้จักหน่อยสิบ่ได้ขึ้นทำเนียบคือเขาแล้วว่าซั้น
ออกกฎหมายกันนะ ให้พระสงฆ์
<laughs> มันมีเสื้อติดนำเขาแล้วบ่สิว่าซั้น จักหน่อยนี่
ได้ศึกษา
ทำเนียบครูสอน <laughs>
อย่าง มีหลักมีฐาน
เออ
ถ้าจะเปรียบเหมือนพื้นแผ่นดินนี้ก็ ออกโฉนดให้เลยทีเดียวปัจจุบันเนี่ย ใครจะมาโกงไม่ได้ละ โฉนดแต่ก็ยังมี หรือจะเปรียบเหมือนกับวัดได้รับการผูกพัทธสีมา มั่นคง เมื่อก่อนที่ดินอาจจะเป็น สค ยังไม่แน่นสสาม นสสามก็ ยังยังหวั่นไหวได้ พอออกโฉนด ทีนี้มั่นคง นี่เหมือนกันมาเปรียบเทียบในปัจจุบันนี้ องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระราชศรัทธาทรงพระคุณอันประเสริฐ ให้เป่าประกาศ และออกกฎหมายพูดกันอย่างนี้เลยนะง่ายๆฟังง่ายๆให้ออกกฎหมาย ให้แก่ทางคณะสงฆ์ได้เรียนได้ศึกษา การศึกษา ในส่วนของพระสงฆ์ก็แบ่งเป็นสามภาคด้วยกันนะฮะการศึกษาพระปริยัติธรรม หนึ่งนั้นก็คือ พระปริยัติธรรม หนึ่งบาลี สองพระปริยัติธรรม สามปริยัติศึกษา หนึ่งบาลีนั้นเรียนภาษาบาลีมคธภาษาที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าใช้ทรงประกาศ ศาสนาของพระองค์ เรียนพระบาลีกัน นะ ซึ่งเป็นการที่ยากตั้งแต่ประโยคหนึ่งสองถึงประโยคเก้า และได้รับสิทธิ์เป็นปริญญา ในปัจจุบันนี้นะ ออกกฎมาเลยว่าเป็นปริญญา ปริญญาตรี นี่ในส่วนพระบาลี เรียนบาลีกัน สองนักธรรม คือพระปริยัติธรรม พระปริยัติธรรมก็เรียนเป็นภาษาไทย เป็นภาษาไทย ก็อย่างที่เรียนกันปัจจุบันนี้ ตรีโทเอก มีหลักสูตร โดยเฉพาะ เป็นภาษาไทย แต่ภาษาไทยนี้ก็ลอกเลียนเอามา คัมภีร์ในพระไตรปิฎกซึ่งเป็นภาษาบาลี ไม่ได้ แตกแยกจากไหน และ ปัจจุบันนี้ให้ทันสมัยยิ่งขึ้นเขาเรียกว่าพระปริยัติศึกษา ใน บาลีก็ตาม ผสมผสานกลมกลืนกลมเกลียว ไม่ได้เรียนอย่างเดียวเรียนนักธรรมจบตรีโทเอก ปริยัติศึกษานี่มี ภาค ของส่วนในราชการ นะฮะกระทรวงศึกษาธิการตามหลักของเขา คือมีภาษา ภาษาอังกฤษ เอ บี เอส เข้าไปด้วยนะ วิทยาศาสตร์ หรืออื่นๆใดๆในปัจจุบันให้ทันสมัยต้องเรียน เอ บี เอส ภาษาอังกฤษเข้าไป เพราะโลกนี้เจริญ โลกโซเชียลในปัจจุบันนี้เจริญมาก ฉะนั้นเราบางทีไม่ทันเขา นะ เพราะฉะนั้นการเรียนรู้ หนังสือเป็นตรีวิชาปัญญาเลิศเรียนไว้เถิดก็จะไม่ไร้ผลนะครับ เพราะฉะนั้นการเรียน วิชาต่างภาษา ในสมัยองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ายังทรงพระชนม์อยู่ก็ทรง ยกย่อง ในส่วนการศึกษาวิชาอื่น ภาษาต่าง ชาติอย่างเงี้ย แตกฉานในนิรุตติภาษา ทรงยกย่อง ดังนั้นในปัจจุบันนี้องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงมี พระมหากรุณาธิคุณอย่างล้นพ้น พระองค์พยายามนะปัจจุบันเนี่ยช่วยเหลือ ช่วยเหลือทางพุทธศาสนาอย่างมาก วัดไหนที่ไหนเรียนศึกษาพระองค์ให้ข้าราชการ ได้นำข้าวปลา ภัตตาหารไปถวาย ในส่วนกรุงเทพใกล้หน่อยก็ทรงให้ข้าราชการ ชั้นผู้ใหญ่ได้น้อมนำภัตตาหารไปถวายเวลาสอบนี่นะ เป็นที่ ขึ้นชื่อลือชา โสมนัสศรัทธาของสาธุชนชาวประชาชายไทยทั้งหลาย คณะสงฆ์ก็อนุโมทนา พระองค์ทรงปรารถนา ด้วยจุดจุดที่มุ่งหมายว่าให้พระสงฆ์เหล่านี้ ภิกษุองค์สามเณร ได้เรียน ตามแบบในพระไตรปิฎก หยิบยกเอามาประพฤติปฏิบัติ ปฏิบัติก็ยังไม่พอให้สมกับว่าพระสงฆ์เป็นนาบุญแห่งโลก เผยแผ่ความรู้ให้แก่ประชาชนได้รู้เท่ารู้ทันจะได้รู้จักกันและแก้ เวลามีอุปสรรคขวากหนามมาจะได้แก้ได้ทัน ทำใจได้ ไม่ให้ผิดทำนองคลองธรรม เพราะในปัจจุบันนี้บางที่บางถิ่นบางที มีการขยาย ความรู้ นอกหลักพระพุทธศาสนามากต่อมาก แม้ ก็คิดโดยอัตโนมัติ จะเป็นเพราะเหตุ นั่งกรรมฐานมากไปแล้วก็คิดเอาเอง ด้วยความรู้ที่แตกฉานบางทีพลาดนะ เหมือนบุคคลเหมือนพระที่นั่งวิปัสสนาไปถึงวิปัสสนูปกิเลส นึกว่าตัวเองสำเร็จ แต่เผอิญพลาด ดังนั้นเพื่อไม่ให้ผิดไม่พลาด พระองค์จึง มีบรมราชโองการให้ข้าราชการได้ กำหนด นะโดยมี ผ่านสำนักงานพุทธศาสนา ช่วยประคับประคองมองดูและช่วยเหลือพระ และนอกจากนี้ ยังได้กำหนดให้มี นิตยภัต นะ ให้ คณะครูอาจารย์เนี่ยมีนิตยภัตด้วย ไม่เหมือนก่อน เมื่อก่อนก็ ถ้าจะพูดกันไปแล้ว ตามยถากรรม ตามยถากรรมก็คือหมายความว่าตามแต่ลักษณะสมภารเจ้าวัดนั้นๆมีความสามารถเพียงใดหรือมีจิตอาสาหรือไม่แล้วแต่ ท่านก็สอนด้วยศรัทธา และบางทีก็บำเหน็จรางวัลให้แก่คณะครูอาจารย์นิดๆหน่อยๆและครูอาจารย์ทั้งหลายเหล่านั้นบางทีก็สอนให้โดยจิตอาสาไม่ได้คิดอะไรเลย นี่แหละครับ เพราะฉะนั้นสิ่งทุกอย่างนั้นจะต้องมีครู เป็นผู้สอน ศิษย์ไม่มีครูเหมือนงูไม่มีพิษ งูไม่มีพิษเลื่อยไปที่ไหนใครก็ไม่กลัว ดังนั้นศิษย์ที่มีครูก็เหมือนกับธนูที่มีลูก ถ้าธนูไม่มีลูกก็เหมือนไม้ธรรมดาปืนไม่มีลูกก็เหมือนเหล็กแท่ง ดังนั้นครูอาจารย์จึงต้องเป็นหลักสำคัญ เมืองสุรินทร์นี้เป็นเมืองช้างแต่เมืองสุรินทร์นี้ก็เป็นเมืองมวย นักมวยจะเก่งได้ก็ต้องมีเทรนเนอร์มีครูฝึก ครูไม่ได้ไปชกบนเวที แต่ ตัวนักมวยเป็นผู้ชกชนะหรือไม่นั้น ต้องฟังคำชี้แนะจากครูมีความรู้จากครูเป็นผู้สอน ครับท่าน ในวันนี้ อะไรอะไรอะไรก็ทราบกันที่จริงอะ อยากจะพูดอะไรมากๆเหมือนกัน แต่ว่าเหตุการณ์อาจจะไม่อำนวย นะครับ ก็เป็นที่ทราบกันว่า โดยเฉพาะในวันนี้นะต้องดีใจด้วยที่พระเดชพระคุณ ท่านเจ้าคุณ มงคลเมธาวัฒน์ ผู้ช่วยเลขา แม่กองธรรมสนามหลวงนะในฝ่ายหนเหนือได้มาพร้อมกันพอดิบพอดีและท่านจะต้องมาปักหลักอยู่ ทำงานที่นี่ ไปอีกหลายวันเลยทีเดียว นะ ท่านพร้อมทั้งคณะ ก็จะถวายคำชี้แนะอะไรต่างๆที่ละเอียด นะ เพราะฉะนั้นวันนี้ก็เป็นที่ทราบว่าต่อไปนี้คณะครูอาจารย์ จะได้ขึ้น ทะเบียน นะขึ้นทะเบียนเพื่อเป็นครู ที่ ถูกต้องตามหลักการ และก็ไม่ต้องห่วง นะ ต้องปฏิบัติตามวันเวลาที่เขากำหนดให้ ครูนี่ก็จะประมาณสักหกเดือนเห็นจะได้นะ สอนหนังสือตามเวลาและชั่วโมง และจะได้ถวาย ค่าตอบแทน เรียกว่านิตยภัตก็เอา พูดให้โก้ ให้ชาวบ้านเขา ได้รับทราบนิตยภัตเขาไม่เข้าใจ มีเงินเดือนแล้วนะ ขอโทษ คุณโยมคุณผู้เป็นคุณโยมแม่คุณโยมพ่อดีใจลูกชายฉันมีเงินเดือนแล้วเนี่ยฉันเองก็ไม่ค่อยมีอะไรแล้ว เนี่ยพอด้วยจิตได้ใช้ลูกชายก็แบ่งเกียรติมาให้นะเคี้ยวหมากด้วย ยิ้มนี่น้ำ น้ำหมากไหลเลยเหมือนกันดีใจที่ลูกชายเป็นครู ได้บรรจุ ได้เข้าบรรจุแล้วนะ ต่อไปเนี่ย เป็นหลักเป็นฐาน เพราะฉะนั้นการศึกษานี่จึงเป็นสิ่งสำคัญมาก กล้วยไม้ออกดอกช้าฉันใด การศึกษา เป็นไปเช่นนั้น แต่ออกดอกคราวใดงามเด่น นะ ท่านว่าไว้อย่างนั้นนะ การศึกษาปลุกปั้น ส่งให้ ผลงาม เนี่ย ฉะนั้นการศึกษานี่จะเป็นสิ่งสำคัญเหมือน เราได้รับแสงไฟถ้าได้รับศึกษาแล้วนะ ครูอาจารย์ก็เหมือนกัน ต่อไปนี้ท่านทั้งหลายจะได้เป็นครูเป็นอาจารย์แล้วก็ต้อง วางองค์ให้เหมาะสม กับ ฐานะที่เป็นครูอาจารย์ ปิโย ย่อมเป็นที่รักดูแล้วน่ารัก คลุ แปลว่าควรเคารพ นะ ครูเนี่ยนะครับ ให้สมฐานะของความเป็นครู ดูแล้วน่ารักน่าเลื่อมใส น่ายกย่องครูนี่แปลว่าผู้เลิศลอย เพราะฉะนั้น ที่ลอยได้ก็เพราะว่าศิษย์เขายกให้ลอยให้สูงขึ้น มีความสามารถ แต่ง อรรถกถา แต่งเนื้อความได้ นะนี่คือคุณภาพหรือคุณสมบัติของครูแต่อย่างไรขอให้มีคำว่าปิโย เป็นที่น่ารักเป็นที่รัก เป็นที่ควรเคารพ นะ วางตัวได้เหมาะสม นะ วางตัวได้เหมาะสม เหมือนตัวจักรนาฬิกา ตรึงแน่น ไม่วอกแวก มิฉะนั้น เวลาก็จะคลาดเคลื่อน ฉะนั้นครูจึงต้อง วางตัวเหมาะสม องค์ของครูเป็นประการใดนั้นก็คงจะทราบแล้ว ข้อปลีกย่อยต่างๆจสปนะ ผมจะไม่พูดละ เดี๋ยวผู้ที่มีความรู้มีความสามารถผู้ปฏิบัติงานจะได้มาขยายรายละเอียดต่างๆนั้น ให้ท่านได้รับทราบ ข้อสำคัญที่สุดก็คือ องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวต้องการจะให้ศาสนานี้มั่นคง มีความปรารถนาให้คณะครูอาจารย์มีความรู้ ถูกต้องตามหลักพระไตรปิฎก อยากให้คณะครูอาจารย์ยกเอาธรรมะนั้นมาสอนประชาชนให้รู้ถูกต้อง เพื่อ ประชาชนนั้นรู้ถูกต้องจะได้ทำสิ่งได้ถูกต้อง หรือเมื่อทำได้ถูกต้องก็จะกลายเป็นคนดี คนดีนี้สำคัญมาก คนมีความสามารถทำงาน สามารถทำงานได้ อย่างนั้นพอหาได้ไม่ยากนัก แต่คนที่ทำดี ถูกต้อง ทำงานได้สุจริต พุทธเจ้าตรัสว่าธัมมัญจเรสุจริตัง ทำหน้าที่ได้ ดีที่สุด ถูกต้อง เป็นประโยชน์เป็นมงคล องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ได้ตรัสไว้บ่อยครั้ง ว่า ผู้ที่มีความสามารถทำงานได้เก่งอย่างนั้นอย่างเก่งนี้ มีหาได้ แต่ คนที่จะ ทำดีและถูกดี และได้ดีนั้น หายาก ดังนั้นสิ่งที่สำคัญก็คือขอให้ดีให้ดีเกิดขึ้นขอให้รวยรวยความดี ดังนั้น เป็นครูอาจารย์สอนก็ สอนให้เกิดความดีขึ้นในสังคม โลกนี้ก็จะได้ เป็นโลกที่ดี และเจริญดี ดังนั้นในตอนนี้ สิบนาฬิกาพอดีดีจริงๆครับก็ขอฝากไว้ว่า เป็นครูทั้งทีก็ต้องทำดีไว้ให้ได้ ก่อนจะลาออกจากความเป็นครู ก็ต้องทำดี ฝากไว้ ผม ปลื้มใจดีใจมาเมืองสุรินทร์เป็นครั้งแรก รู้สึกอบอุ่น เห็นหน้าท่านสาธุชนและท่านทั้งหลาย ก็รู้ใจว่าท่านมีอัธยาศัยต้อนรับ ด้วยความเอื้อเฟื้อ เหมือนมา เมืองญาติเลยทีเดียว โบราณท่านท่านจึงว่า คนเราแม้นไม่ใช่ญาติชาติเชื้อ แต่ถ้ามีความเอื้อเฟื้อก็เหมือนหนึ่งหน่อเนื้อเชื้อไข วันนี้ผมมาครั้งแรก เมืองสุรินทร์ รู้สึกประทับใจเป็นอย่างยิ่ง ขออนุโมทนาส่วนกุศล ที่ท่านทั้งหลายที่จะได้ไปเป็นครู ครั้งนี้ปฏิบัติหน้าที่ให้ดี ขอความดีให้ท่านได้ประสบความสุขความเจริญ และให้ว่าเป็นลมหายใจ
ดังอย่างนี้
แห่งวัด สุทธิธรรมารามนี้ เป็นเหมือนลมหายใจ ของพระพุทธศาสนา เป็นลมหายใจของชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ ขอโอกาสนี้เปิด ประชุมการ ที่ ให้ท่านเจ้าสกครูนี้ ได้รับฟังกันสืบต่อไป บัดนี้ขอมีความเจริญทุกท่านเถิด
สา
สาธุ
ธ
ที่จบลงไปนั้น พระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระธรรมวชิรปัญญาภรณ์รองแม่กองธรรมสนามหลวง ประจำหนตะวันออก ประธานในพิธีฝ่ายสงฆ์ได้เมตตา กล่าวสัมโมทนียกถาและกล่าวเปิดโครงการอบรมครูสอนพระปริยัติธรรมแผนกธรรมเพื่อขึ้นบัญชีสังกัดสำนักงานแม่กองธรรมสนามหลวง ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ลำดับต่อไปจะเป็นพิธีบรรยายพิเศษ หัวข้อเรื่องการสนองงานคณะสงฆ์ด้านการศึกษา โดย นายวรวิทย์ทองไทยนันท์ผู้อำนวยการ สำนัก